แก้โจทย์นี้นะครับ ก็จะใช้วิธีการ Ratio Test นะครับ ก็จะกำหนดให้ an นะครับ เท่ากับ n ส่วน 4 ยกกำลัง n นะครับ แล้วก็ an บวก 1 เท่ากับ n บวก 1 ส่วนด้วย 4 n บวก 1 นะครับ 4 ยกกำลัง n บวก 1 นะครับ ต่อจากนี้นะครับ เราก็จะทำการเช็คลิมิตเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลิมิตที่ n พุ่งหา infinity นะครับ จะใช้สูตรเป็น a บวก an บวก 1 ส่วนด้วย an นะครับ ก็จะทำการแทนค่าเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็น an บวก1นะครับ ก็จะเท่ากับ n บวก1ส่วนด้วย 4 ยกกำลัง n บวก1นะครับ ส่วน an ก็จะเท่ากับ n ส่วนด้วย 4 ยกกำลัง n นะครับ แล้วก็ทำการกลับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็จะเอาหารขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะได้ว่าลิมิต an พุ่งหา infinity เท่ากับ n บวก1ส่วนด้วย 4 ยกกำลัง n บวก1นะครับ คูณด้วย 4 ยกกำลัง n ส่วนด้วย n นะครับ แล้วก็เลยทำการจัดรูปให้มันดูง่ายขึ้นครับ จะเป็น an บวก1ส่วนด้วย 4n คูณด้วย 4 นะครับ ต่อจากนี้นะครับจะทำการคูณกันนะครับ อันไหนตัดได้ก็ตัดนะครับ ก็จะเป็น 4 ยกกำลัง n ตัดด้วยนี่ครับ ก็จะเหลือ n บวก1ส่วนด้วย 4 แล้วก็ n นะครับ
คูณกับ n อ่ะ
ก็จะเป็นลิมิต n พุ่งหาศูนย์ครับ ก็จะได้ว่า n บวก1ส่วนด้วย 4n นะครับ จากรูปนะครับ ถ้าดูง่ายๆเลย n ตัวนี้ครับ ก็ยกกำลังมันเท่ากันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปใช่จะไปครับ ก็จะเป็นสูตรของมันนะครับ ก็ได้ว่าเป็น1ส่วน4เลยนะครับ จากคำตอบที่เราได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันน้อยกว่า1นะครับ ก็จะคำตอบก็จะเป็นลู่เข้านะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับจะเป็นเรื่องของ n-root Test นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของโจทย์ที่เกี่ยวกับ n-root Test นะครับ เป็นโจทย์เบื้องต้นนะครับ วันนี้เราจะมาแสดงวิธีทำไปด้วยกันเลยครับ เราต้องมองไอ้ตรงนี้เป็น an นะครับ จากนั้นเราก็มอง จากนั้นเราก็พอเรามองก้อนนี้เป็น an แล้วใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ take limit เข้าไปใน absolute ของ an เป็น absolute ของรากที่ n นะครับ จากนั้นเราก็เอาส่วน n เข้าไปใน absolute ครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะตัดกันครับ เหลือกำลังหนึ่งก็คือไม่ต้องเขียนก็ได้ครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็ดูว่าตัวไหนเป็นดีกรีสูงสุดนะครับ ก็คือหามองทุกตัวเลย ซึ่งตัวนี้ซึ่งสูงสุดก็คือตัวนี้ n กำลังยกกำลังสี่ใช่ไหมเราก็จับหาทุกตัวด้วย n ยกกำลังสี่ให้หมดเลยครับ n ยกกำลังสี่ n ยกกำลังสี่ n ยกกำลังสี่แล้วก็ n ยกกำลังสี่อย่างนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ take limit ตัวนี้ไปแทนทีละตัวแทนนี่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 เลยครับ โอเค เดี๋ยวแทนทีละตัวนะครับ ลิมิตของ 2 หารด้วย n ยกกำลัง4จะได้0ลิมิตของ 5 อันนี้ตัดกันได้1ของ 5 จะได้ลบ5หารด้วย ลิมิตของไอ้ตัวนี้จะได้0แล้วก็ลิมิตของตัวนี้จะได้0แล้วก็ลิมิตของตัวนี้ก็จะได้0ซึ่งรวมแล้วจะได้ 5 หารด้วย0ซึ่ง รูปแบบนี้ไม่นิยามซึ่ง 5 หาร0แบบนี้คำตอบมันจะเป็น infinity เมื่อคำตอบมันเป็น infinity มันจะไม่ใช่ตัวเลขหรือใดๆต่างๆนานาหรือจำนวนจริง ทำให้ข้อนี้ ดูออกทันทีครับ ขอบคุณครับ
ครับ